แล้วแล้ว
แล้วแล้ว <laughs> พร้อมแล้ว
มากับจวดจาดโลดเนาะ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
พอตมากับจวดจาดฟาด
ไปงานกลางเว็นมาค่ะ
เนี่ย
งานกลางเว็นกลางคืนกลางเว็นกลางคืนเลย
I love you
วันนี้กลางวันอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นแล้วก็
มันมาท่านได้เศร้าไอปานใด
จวดจาดมานี่เลย
เมื่อวะเมื่อคืนเนี่ยพยายามมันเรียนสอดแจ้งอยากนอนคือสิตายนี่แต่ว่า
อ่า
แต่ว่าคือให้มันเมื่อยคักๆมันจังสิหลับตอนเช้านะ
อืม
บัดนี้ใครอยู่หลับขึ้นรถได้หลับ
อืม
ไม่ฮอดบ้านก็บ่หูเมียเนาะแต่ของนอนตื่นทั้งที่นอนแหม่บ่ายบ่ายสองโมงไม่มันนี่
เออ งานบ่ายสามบัดเนี่ย
งานบ่ายสาม
<laughs>
พากันบอกกันอยู่เด้
เออ
อันอีเหลือมา
เออ
ไอ้แบงไอ้แบงแบงแบงพานามาเตรียมตัวหัวหน้าเรามีงานไหนสัก
เออ เออ ทั้งไปงานกลางเว้นมาทั้งมื้อนี้มีงานอีก
คันคันนอนตอนกลางคืนนี่ยามมันเช้ามันจะบ่หลับ
เออ
ผิดคาดเลยว่าหัวหน้าเรา
แสดงว่าอ้ายรับยาก รับยาก
โอ้คือสู่ขาแท้อย่าวางสิหรอก
เออ
<laughs> สู่ขาแท้
ใครอยู่หลับหลับบัดนี้มาตื่นบ่ายสองเลยไปไล่สด
เพื่อนเนี่ยไปงานกันอีกว่า
บ่ บ่บ่ไหวดอกตายคันเป็นจังซี่เพราะอาทิตย์หนึ่งผมตายเลย
<laughs>
ยางอยู่ทั้งเวทีคือร้อยเอานี่
เออ
แม่นี่เรียนหรอก
มันเมื่อยแล้วกลางเว็นกลางคืนบ่ได้นอน
แต่ว่าคันคันผมนั่นยังหมายถึงล้ำเนี่ยคนก็อยู่ดิยังมือเช้าคนก็อยู่
แม่นคนแบบเบิ่งหลายเนี่ย
อืม
แต่ยังว่าอยากอยากให้รับให้ตอนสอดแจ้งนั่นล่ะคนแบบนั้น คนขาเบิ่งเนาะ
เจ้าภาพหนองบัวลำพูบ่แล้วเพิ่นเตือนไปเว้ากันเพิ่นอยากได้เงินคืนเมื่อก็เลยว่าเว้าแต่ว่าเว้าผมขอไลฟ์สดเด้เลยว่าจังซี่ ผมก็สิเอาผู้ใหญ่จากบริษัทมาเว้านำ ผมก็สิได้อธิบายเพราะว่าเฮาไปแสดงเต็มๆอยู่สามทุ่มฮอดซอดแจ้ง
อา
บอยก็ขึ้นเวทีแอนก็ขึ้นเวที
อา
เออ แล้วส่วนช่วงลำผมเป็นไข่บัดนี้ให้ประชาชนมาฟังนำกันผมว่าจังซี่ก็ได้เด้ครับ แต่ว่าก็คือให้ท่านไปแจ้งความก่อนเลยอันดับแรก
อืม
ให้ไปแจ้งความแล้วเฮาก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าว มันจังสิยุติธรรมกับผมเลยว่าจังซี่
อืม
ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจังได
ก็สิมาบังคับให้เฮาเล่นแน่เนาะ
ถ้าคอยไข่คอยสิช็อกแม่แล้วบ่แม่นว่าบ่ขึ้นเด้
อา อะ แต่ว่าตอนนี้ต้องขึ้นก่อน <chuckles>
แต่
อา
มันอยาก
ในกรณีนั้นค่ะ ในกรณีนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ
ลานางเอ้ยคันได้ยินเสียงอาย
กันแล้วเป็นกำลังใจให้บอสด้วยค่ะ